สวัสดีครับ พี่น้องแรงงานไทยในเกาหลีทุกๆ คนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะ กับเรื่องของวีซ่า E เจ็ดสี่ ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของหลายๆคน พร้อมกับอัปเดตข้อมูลล่าสุดของปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมบอกเลยว่าหลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่เยอะมากจริง ๆ ครับ เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า เอ อยากจะอยู่ทำงานที่เกาหลียาวๆไปเลยสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถ้าในใจตอบว่า ใช่เลยแล้วก็วีซ่า E เจ็ดสี่ นี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะเปิดประตูสู่อนาคตนั้นเลย คลิปนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เลยครับ ที่จะพาเราไปทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ใหม่ๆ ที่มันเปลี่ยนไป เอาละครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เรามาลุยเจาะลึกอัปเดตล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกคนต้องรู้กันดีกว่าครับ วันนี้เรามี ห้า เรื่องใหญ่ ๆ ที่จะมาเคลียร์กันให้ชัดๆ ไปเลยนะครับ หนึ่ง. คือกฎเหล็กเรื่องเวลาและการย้ายงาน สอง. คือเงื่อนไขเรื่องภาษาที่เขาว่าผ่อนปรนเนี่ยมันจริงแค่ไหน สาม. บทบาทลับๆ ของนายจ้าง สี่. กับดักที่เรียกว่าผีน้อย และสุดท้ายตัวเลขสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย กฎเหล็กเรื่องเวลาและก็การย้ายงาน ขอบอกเลยนะคะว่าประเด็นนี้เป็นจุดที่หลายหลายๆคนเนี่ยสับสนแล้วก็เข้าใจผิดกันมากที่สุดเลยล่ะครับ ความเข้าใจผิดอันดับแรกเลยนะ คือหลายคนคิดว่าเฮ้ย มาทำงานที่เกาหลีแค่ปีเดียวก็ยื่นเรื่องได้แล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ความจริงก็คือเราต้องมีอายุงานในเกาหลีสะสมให้ครบ สี่ ปีเต็มๆ ก่อนนะครับ แต่ข้อดีคือไอ้ สี่ ปีเนี้ยเขาให้นับรวมจากทุกโรงงานที่เราเคยทำได้นะ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่มันมีแต่ครับ มีอีกกฎเหล็กข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ที่ทำงานปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำต่อเนื่องมาอย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เถ้าแก่เขาเซ็นใบรับรอง ห้าสิบ คะแนนให้เราได้ไงล่ะครับ ไปต่อกันที่ประเด็นร้อนข้อที่ สอง เลยนะครับ เงื่อนไขเรื่องภาษาเกาหลีที่เขาผ่อนปรนให้ในปี สองพันยี่สิบหก เรื่องนี้หลายคนได้ยินแล้วดีใจกันใหญ่เลย แต่เดี๋ยวก่อนมันเหมือนโอกาสทองที่แอบมีกับดักซ่อนอยู่นะครับ คำถามที่ผมได้ยินบ่อยสุดๆเลยคือ จริงเหรอพี่ที่ตอนนี้ต้องไม่ต้องสอบภาษาเกาหลีแล้ว โอ้โห นี่เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากๆเลยนะครับ ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คืออย่างนี้นะครับ กฎใหม่ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขาเรียกว่าการผ่อนผันเงื่อนไขด้านภาษา แปลง่ายๆก็คือ เขาอนุญาตให้เรายื่นขอวีซ่าไปก่อนได้เลย โดยที่ยังไม่ต้องมีผลสอบภาษา แต่มีข้อแม้นะครับว่าคะแนนส่วนอื่นๆ ของเราเนี่ยต้องรวมกันให้ถึง สองร้อย คะแนนก่อน แล้วพอได้วีซ่ามาแล้วค่อยไปสอบภาษาให้ผ่านทีหลังครับ นึกภาพตามนะครับ ขั้นตอนมันเหมือนนาฬิกาจับเวลาเลย พอเรายื่นวีซ่าด้วยคะแนนส่วนอื่นไปก่อนใช่ไหมครับ แล้วพอได้วีซ่า อี เจ็ดสี่ มาปุ๊บ นาฬิกาชีวิตจะเริ่มเดินทันทีเลยครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราจะมีเวลาแค่ สอง ปีเท่านั้นนะ ในการไปเรียนแล้วก็ไปสอบภาษาให้ผ่านระดับ สอง ให้ได้ ถ้าครบ สอง ปีแล้วยังสอบไม่ผ่าน โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องใหญ่มาก เพราะเขาจะปฏิเสธการต่อวีซ่าของเราทันทีเลยนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะ คือเขาผ่อนให้ยื่นก่อน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องสอบนะครับ มาถึงเรื่องต่อไป เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ นั่นก็คือบทบาทลับๆ ของนายจ้างของเรานี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่การเดินไปขอให้เถ้าแก่เซ็นเอกสารให้นะ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ต่อให้โปรไฟล์ของเราจะดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน แต่ถ้าฝั่งบริษัทคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็จบเหมือนกันนะ อย่างแรกเลย โรงงานต้องมีสัดส่วนพนักงานเกาหลีต่อพนักงานต่างชาติที่เหมาะสมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้จ้างคนที่มีวีซ่า อี เจ็ด สี่ ได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพนักงานเกาหลีทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยคือ บริษัทต้องไม่มียอดค้างจ่ายภาษีแม้แต่วอนเดียวเลยนะครับ และนี่ครับคือไอเทมลับที่ทรงพลังที่สุด ใบรับรองจากนายจ้าง หรือที่เรียกกันว่าใบ ห้าสิบ คะแนน ใบนี้มีค่ามหาศาลเลยนะ ห้าสิบ คะแนนเต็มๆ คือคะแนนก้อนนี้มันสามารถพลิกเกมได้เลยนะ ช่วยชดเชยคะแนนส่วนอื่นที่เราอาจจะน้อยไป อย่างเช่น เรื่องเงินเดือนหรือภาษาได้แบบสบายๆเลย เหมือนมีแต้มบุญมาช่วยนั่นแหละครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ต้องระวังกันให้ดีๆเลยนะ นั่นก็คือกับดักผีน้อย ที่อาจจะทำให้เราซึ่งเป็นแรงงานที่มาอย่างถูกกฎหมายเนี่ยต้องมาเดือดร้อนไปด้วย มาดูกันครับว่าการกระทำของนายจ้างเนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเราได้ยังไง มันเป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดนิดนึงนะครับที่ว่าถ้าโรงงานโดนตมบุกจับผีน้อยเมื่อไหร่ คนที่ทำงานถูกกฎหมายอย่างเราๆก็ซวยไปด้วย มันเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้เลย แต่เราต้องรู้เอาไว้เพื่อจะได้หาทางหนีทีไล่ได้ทันครับ ผลกระทบมันเหมือนโดมิโนล้มเลยครับ พอโรงงานโดนจับโป๊ะแตกว่ามีแรงงานผิดกฎหมายปุ๊บ โดมิโนตัวแรกที่ล้มคือนายจ้างจะโดนแบน ห้ามจ้างคนต่างชาติเลย หนึ่งถึงสาม ปี พอล้มต่อมาคือ บริษัทจะยื่นขอวีซ่า อี เจ็ดสี่ ให้พนักงานคนใหม่ไม่ได้เลย และที่แย่ที่สุดสำหรับคนที่มีวีซ่าอยู่แล้ว ก็คือ ตอนที่เราจะต่ออายุวีซ่าเนี่ย ถ้าบริษัทยังติดโทษแบนอยู่ เราก็อาจจะต่อวีซ่าไม่ได้ด้วยนะครับ เถ้าแก่ทำเรื่อง แต่เราโดนลูกหลงไปเต็มๆเลย แต่ แต่ในความมืดยังมีแสงสว่างนะครับ มันยังมีทางออกอยู่ ในกรณีที่โรงงานโดนแบนยาวจนกระทบกับการต่อวีซ่าของเราจริง ๆ เนี่ย กฎหมายเขาให้สิทธิ์เราในการยื่นเรื่องขอย้ายที่ทำงานใหม่ได้นะครับ เพื่อรักษาสถานะวีซ่า อี เจ็ดสี่สี่ ของเราเอาไว้ เพราะเขาถือว่าเป็นความผิดของนายจ้าง ไม่ใช่ความผิดของเราครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาย้ำตัวเลขสำคัญสำคัญที่ทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะสำหรับการยื่นวีซ่า อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดณวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เลยครับ ตัวเลขแรกที่ต้องจำเลยนะครับ คือ สองร้อย นี่คือคะแนนขั้นต่ำที่เราต้องทำให้ได้ จากคะแนนเต็มทั้งหมด สามร้อย คะแนนครับ สู้ๆนะครับ ตัวเลขที่ สองสำคัญมาก เพราะเป็นกฎใหม่ที่เพิ่งออกมาเลย คือ ยี่สิบหก ล้านวอน นี่คือรายได้ต่อปีขั้นต่ำที่ต้องระบุในสัญญาจ้างฉบับใหม่ ตอนที่เราไปยื่นเรื่องนะครับ และตัวเลขสุดท้ายคือเลขศูนย์ ศูนย์หมายความว่ายอดค้างชำระภาษีต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ ทั้งฝั่งของตัวเราเองแล้วก็ฝั่งของบริษัทเลย เรื่องนี้ไม่มีข้อยกเว้นเด็ดขาดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการยื่นเรื่องทั้งหมดตอนนี้ ต้องทำผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ ไฮเกรีย ดอท กอ ดอท เค อาร์ เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะ สะดวกขึ้นเยอะเลย เอาละครับ มาสรุปเป็น checklist ง่ายๆ เพื่ออนาคตที่มั่นคงของเรากันนะ หนึ่ง. สะสมประสบการณ์ทำงานให้ครบ สี่ ปี สอง. อยู่กับนายจ้างปัจจุบันให้เกิน หนึ่ง ปีก่อนยื่นเรื่อง สาม. ทำสัญญาจ้างใหม่ให้ได้ ยี่สิบหก ล้านวอนขึ้นไป สี่. อย่าลืม deadline สอง ปีสำหรับสอบภาษาหลังจากได้วีซ่ามาแล้ว และสุดท้ายข้อ ห้า เช็คให้ชัวร์ว่าทั้งเราและบริษัทไม่ติดค้างภาษีนะครับ เอาละครับ พอเส้นทางมันชัดเจนขึ้นแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ อะไรคือขั้นตอนแรกที่เราควรจะเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อวางแผนอนาคตของเราในเกาหลีใต้ครับ ลองเอาไปคิดกันเป็นการบ้านกันดูนะครับ